ดีเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ออมสินเองนะจ้า จากเมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้า มื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อ ออมสินนะคะ ก็ได้ตื่นสายอย่างที่เจ้าของนะคะต้องการแล้วนะคะ ตื่นประมาณ 7 โมงครึ่งเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง ตื่นออกมานะคะ ตาหมูก็เฮ็ดกับข้าวให้เรียบร้อยแล้วจ้า จักเมนูอิหยังนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง มันจะเป็นไข่กับเบคอนนะคะ เหมือนคล้ายๆ ไข่ตุ๋นนะคะ อยู่ในผัก อยู่ในพริกหวานนะจ๊ะ พ่อพี่น้อง ตื่นเช้ามานะคะ นางกะปลุกนะคะ ชงกาแฟให้กินเรียบร้อยนะคะ ก็มานั่งกินข้าวที่นางเตรียมไว้ให้ละจ้า ก็ต้องขอบคุณตาหมูแฮงๆ เด้อจ้า เพราะว่าฮู้ว่าออมสินเมื่อยเนาะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ออมสินบ่ค่อยอยากจะเฮ็ดอิหยังดอกจ้า พ่อแม่พี่น้อง อยากนอนอึมซึมอยู่ที่ในห้องนะจ๊ะ <laughs> เป็นเมื่อยๆ เนาะจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า มื้อนี้นะคะ ก็เฮ็ดแบบชิลๆ ค่ะพ่อพี่น้อง โทรปรึกษากับพี่เพิ่นนะจ๊ะว่าเอาพริกไปอยู่กรีนเฮาส์ได้บ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 องศานะคะ ในช่วงกลางคืนนะ ในช่วงกลางคืนนะจ๊ะพ่อพี่น้อง ถ้าว่าเป็นช่วงกลางวันก็ประมาณ 11 12 13 14 องศาประมาณนี้แหละจ้า เพิ่นก็บอกว่า เออ เอาเข้าได้เด้อ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิติดลบเมื่อไหร่นะคะ ก็ห่มผ้าห่มให้ผักเฮาแน่นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะคะ ที่ตัดสินใจนะคะ เอาพวกผักต่างๆ นะคะ ไปไว้อยู่กรีนเฮาส์เนาะจ้ะ เพราะว่าออมสินจะต้องปลูกกะเพราโหระพานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็แมงลักนะคะ ปลูกไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินก็เลยต้องเอาพวกผักนะคะ พวกพริก มะเขือนะคะ ขิงนะคะ แล้วก็บัวหิมะนะคะ มาใส่ในกรีนเฮาส์นะคะ แล้วก็ใส่ในอุโมงค์ผักไว้นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดอิหยังหลายหรอกค่ะ ทุกคนค่ะ แค่มาเอาผักนะคะ ใส่กรีนเฮาส์ซื่อๆ นะจ๊ะ พ่อพี่น้อง เฮ็ดแบบชิลๆ จ้า นี่จ้ะ ผักนะคะก็บ่เยอะดอกจ้ะ บู๊ย พุ้นน่ะ บ่ขนาดเด้อ บ่เยอะนะคะ เยอะเติบนะคะ พ่อพี่น้อง ผักมันก็บักพริกนะคะ ก็จะมีงามแหน่บ่งามแหน่นะจ๊ะ พ่อพี่น้อง ตัวใดบ่งามนะคะ ก็คือออมสินจะไว้ตั้งข้างบนสุดนะคะ นางจะบ่ได้พ้อฮีตเตอร์นะคะ การเจริญเติบโตของนางนะคะ มันก็เลยค่อนข้างช้าเด้อจ้ะ พ่อพี่น้อง อันนี้ก็มาเตรียมนะคะ เตรียมเพื่อที่จะเอาผักนะคะ หรือบักพริกเฮานะคะ มาลงไว้นะคะ แล้วจะคลุมด้วยผ้านะคะ เพื่อกันความร้อน เพื่อบ่ให้มันหนาวเกินไปนะคะ พี่เพิ่นก็บอกว่า เออ ช่วงแรกๆ ที่เฮาเอาผัก เอาบักพริกลงนะคะ ให้เฮานะคะ ใส่ผ้าคลุมเพื่อบ่ให้แสงแดดนะ มันถูกผักเฮาเกินไปนะคะ เดี๋ยวผักเฮามันสิตื่นเนาะพ่อพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ออมสินก็เลยเอาผ้านะคะ กันหนาวนะคะ ที่ใช้สำหรับคลุมนะคะ คลุมไอ้พวกผักให้เขานะคะ อุ่นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ผักนี่ ไอ้ผ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อคลุมให้เขาอุ่นขึ้นนะคะ ก็คลุมไว้นะคะ เพื่อบ่ให้เขาถืกแสงแดดจนมากเกินไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็สิมารอลุ้นกันจ้าว่าผักเขาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ส่วนทางอุโมงค์นะคะ ออมสินนะคะก็สิเอาบักเขือแล้วก็บัวหิมะนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ มาไว้ตรงนี้นะจ๊ะพ่อพี่น้อง มาไว้กับพวกคะน้ากวางตุ้งนี่แหละจ้าพ่อพี่น้อง เอาไว้คร่าวๆก่อนนะคะ พอให้เขาได้ปรับอากาศนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดล่ะจ้าพ่อพี่น้อง มารอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ มะเขือนะคะกำลังงามเด้อจ้าพ่อพี่น้อง ก็เอามาวางไว้จ้ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านออมสินนะคะ ออมสินจะลงโหระพากะเพรานะคะ ทุกคน แล้วก็แมงลักจ้ะ ก็เลยจะค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่นะจ๊ะ ก็เลยเอานางมาลงอยู่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกคน ก็สิมาไว้นะคะ แล้วก็สิเอาผ้านะคะ มาคลุมไว้อีกรอบหนึ่งจ้าพ่อพี่น้อง หลังจากที่คลุมเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไปเบิ่งตาหมูนะ ว่านางเฮ็ดอีหยังนะ ออมสินให้นางนะคะ เผาขยะเด้อจ้า เพราะว่าอยากให้นางเคลียร์ของที่อยู่ในกรีนเฮาส์นะคะ แล้วก็ของที่อยู่ในไอ้ห้องเก็บนะคะ ห้องเก็บพวกอุปกรณ์นะ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็เลยใช้นางมาจัดการเป็นส่วนๆไปจ้าพ่อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ออมสินจะเฮ็ดนะคะ มื้อนี้นะคะก็สิได้ปลูกสตรอเบอรี่อย่างที่ออมสินให้ทุกคนได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านั้นล่ะค่ะ ที่ออมสินปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้อจ้าพ่อพี่น้อง ตอนนี้นะคะ น้ำหนักออมสินนะคะก็อยู่ประมาณ 70 กว่าแล้วนะคะพ่อพี่น้อง ฮู้แล้วว่าร่างกายเฮานะคะ เมื่อเริ่มอ้วนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะไม่เหมือนปกตินะ ตอนนี้ออมสินก็เลยพยายามนะคะ ลดอาหารนะคะ ลดพวกแป้งให้ลงนะคะ จากจะกินข้าวเยอะๆนะคะ จะกินปริมาณน้อยลงจ้าพ่อแม่พี่น้อง ให้ร่างกายนะคะ มันแข็งแรงขึ้นนะคะ และออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิปรับการกินนะคะ เห็นออมสินกินขนมแบบนี้นะคะ ออมสินก็กินช่วงประมาณที่เที่ยงๆ หรืออาจจะเป็นช่วงเช้านะคะ เพราะว่าร่างกายมันต้องการเผาผลาญนะคะ แต่ว่าช่วงเย็นนี่คือลดแป้งทั้งหมดเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ออมสินนะคะ ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยออมสินนะคะ เดี๋ยวออมสินจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจ้า